นุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
กระทรวงสาธารณสุขได้มีคำสั่งแต่งตั้งโฆษกกระทรวงสาธารณสุขฝ่ายการเมือง โดยระบุว่าเพื่อให้การดำเนินงานเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารของกระทรวงสาธารณสุขเป็นไปอย่างรวดเร็ว ถูกต้องเหมาะสมและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 20 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พ.ศ. 2534 ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน ฉบับที่ 5 พ.ศ. 2545 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขจึงแต่งตั้งนางสาวตรีชฎา ศรีธาดาเป็นโฆษกกระทรวงสาธารณสุขฝ่ายการเมือง โดยให้ปฏิบัติหน้าที่แถลงข่าวประจำวัน แถลงข่าวการประชุมกระทรวงสาธารณสุข แถลงข่าววาระอื่นๆและปฏิบัติงานด้านการสื่อสารตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขมอบหมาย จัดทำแผนโครงการการสื่อสาร จัดกิจกรรมเพื่อความรู้ความเข้าใจการดำเนินงานของกระทรวงสาธารณสุข และเสริมสร้างภาพลักษณ์ของกระทรวงสาธารณสุข โดยให้สำนักสารนิเทศสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นหน่วยงานสนับสนุนและปฏิบัติ ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ด้านนางสาวตรีชฎา ศรีธาดาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ระบุว่าขอบพระคุณนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขลงนามแต่งตั้งปอยให้เป็นโฆษกกระทรวงสาธารณสุขฝ่ายการเมืองในการทำหน้าที่แถลงข่าวประจำวันแถลงข่าวการประชุมกระทรวงสาธารณสุขแถลงข่าวในวาระอื่นตามที่ได้รับมอบหมายจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข จะทำแผนโครงการการสื่อสารจัดกิจกรรมเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจการดำเนินงานของกระทรวงสาธารณสุขและเสริมสร้างภาพลักษณ์ของกระทรวงสาธารณสุข ปอยจะใช้โอกาสสำคัญทำหน้าที่ให้ดีที่สุดทำหน้าที่เพื่อทำความเข้าใจต่อกระทรวงสาธารณสุขที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนให้มากที่สุดอย่างเต็มความสามารถขอบคุณพรรคเพื่อไทยและผู้ใหญ่ทุกท่านที่ให้โอกาสในการทำงานครั้งสำคัญในครั้งนี้
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ